อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Bruno Ford นะครับ ผมเบสที่ปรึกษาการขายนะครับ จาก Ford ไซดาบี้เจริญนครนะครับคุณลูกค้า วันนี้นะครับผมมีอีกหนึ่งคันนะครับ กับชุดแต่งจัดเต็มเลยครับสำหรับเจ้าคันนี้เลยครับที่อยู่ข้างผมนะครับ เป็น DBL นะครับ XLS นะครับ หก AT นะครับโอเคครับ วันนี้ผมพามาเจอกับเจ้าตัวนี้เลยครับคุณลูกค้ากับแคมเปญพิเศษนะครับแล้วก็ส่วนลดพิเศษที่ผมจัดให้กับทางคุณลูกค้าช่อง Bruno Ford ของผมด้วยนะครับคุณลูกค้า แต่ก่อนจะไปรับชมนะครับ เหมือนเช่นเคยยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับช่อง Bruno Ford ของผมไว้ด้วยนะครับผมโอเคครับวันนี้นะครับผมมีเจ้าคันนี้นะครับมานำเสนอให้กับทางคุณลูกค้านะครับที่กำลังมองหา กระบะ สี่ประตูนะครับยกสูงตัวเริ่มต้นนะครับเรียนแบบนี้ว่าแคมเปญที่ผมจัดให้กับทางคุณลูกค้าท่านนี้ไปเด็ดเผ็ดมันจริงๆครับสำหรับชุดแต่งที่จัดเข้าไปให้นะครับเบื้องต้นจะเห็นเลยว่าเป็นชุดแต่งที่เป็นชุด Raptor นะครับพร้อมกับ ล้อแม็กด้วยนะครับผมจะเป็นขอบ สิบแปด นะครับที่มีการจดจัดตกแต่งเพิ่มเติมเข้าไปแล้วก็ accessory นะครับที่มีการ custom เข้าไปในเจ้าคันนี้นะครับก็จะมีหลักๆเลย อย่างที่เห็นเลยก็จะมีเป็นพวกสติ๊กเกอร์นะครับราวหลังคา และเดี๋ยวผมพามาดูรอบคันกันครับว่าตกแต่งอะไรเข้าไปบ้างนะครับอย่างตัวเนี้ยผมเคยรีวิวไปหลายรอบแล้ว แต่ว่าแต่ละคันนะครับอย่างที่ผมเรียนแจ้งการ custom การตกแต่งนะครับจะเป็นรูปแบบและสไตล์ของคุณลูกค้าเองนะครับตรงนี้อยากให้ดูเป็นแนวทางนะครับเพื่อนำมา mix ให้เข้ากับสไตล์ที่เราเป็นนะครับอย่าไปเลียนแบบใครครับเพราะว่าอย่าลืมครับรถคันไหนท่านซื้อไปมันเป็นของท่านนั้นนะครับอันนี้ฝากไว้เลยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปรับชมราคาค่าตัวแล้วก็แคมเปญพิเศษที่ผมจัดให้กับทางคุณลูกค้าท่านนี้ไปแล้วเดี๋ยวผมพามาดูการตกแต่งเข้าไปในเจ้า XLS นะครับ หก AT คันนี้ด้วยกันไปเลยครับไปรับชมกัน มาครับคุณลูกค้ามารับฟังราคาค่าตัวก่อนนะครับก่อนจะไปรับชมนะครับการตกแต่งสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ XLS หก AT นะครับราคาค่าตัวนะครับของเขาจะอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคุณลูกค้าโปรโมชั่นที่ผมจัดให้เลยนะครับกับทางคุณลูกค้าที่รับชมช่อง Bruno Ford ของผมนะครับท่านใดต้องการตัดสดนะครับรับไปเลยครับส่วนลดที่ ห้าหมื่น บาทนะครับผมหรือท่านใดนะครับที่ชอบในการ custom การตกแต่งนะครับ เหมือนท่านนี้เรียนแบบนี้ครับว่าท่านนี้ผมจัดให้แคมเปญพิเศษเลยครับฟรีชุดแต่งนะครับผมหรือท่านใดนะครับที่อยากได้ดอกเบี้ยถูกนะครับเพียงแค่คุณลูกค้านะครับดาวที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับรับไปเลยครับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับหรือท่านใดที่ไหวที่ rate ปีที่มากขึ้นไปนะครับผมมีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะครับสำหรับ ห้า ปีนะครับผมสามารถทำดอกเบี้ยพิเศษให้กับทางคุณลูกค้าได้เลยนะครับขอแค่เพียงคุณลูกค้าแจ้งความประสงค์กับผมได้เลยครับว่าอยากได้แบบไหนนะครับท่านใดที่ชอบในการ custom การตกแต่งนะครับใน กระบะ Ranger ของเราแจ้งได้เลยครับผมมีโปรโมชั่นพิเศษฟรีชุดแต่งให้ด้วยนะครับหรือท่านใดที่ซีเรียสในเรื่องดอกเบี้ยนะครับก็มีดอกเบี้ยพิเศษให้นะครับหรือท่านใดนะครับต้องการดอกเบี้ยพิเศษพร้อมชุดแต่งด้วยเอากันเข้าไปครับโทรมาพูดคุยกับผมเลยเดี๋ยวผมจัดให้ครับคุณลูกค้าอยากขายแล้วโอเคครับคุณลูกค้าเดี๋ยววันนี้ผมพามาเดินดูนะครับสเปครอบคันของเจ้า ดี บี แอล XLS นะครับ หก เอ ที สีดำดุดันกระบะพรีเมียมยกสูงสี่ประตูคันนี้กันนะครับว่ามีความพิเศษอย่างไรนะครับแล้วก็ตกแต่งอะไรเข้าไปบ้างแล้วก็สเปคเดิมๆจากโรงงานเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวไปรับชมกันเลยไปรับชมกัน มาครับคุณลูกค้ามาดูในส่วนของด้านหน้าก่อนเลยนะครับด้านหน้าตัว กระจังหน้านะครับของเดิมจะเป็นคาดกลางนะครับแล้วก็มีโลโก้ Ford ตรงกลางนะครับแต่ตัวนี้นะครับตัวนี้ผมมีการปรับเปลี่ยนให้กับทางคุณลูกค้านะครับเปลี่ยนเป็นคำว่า FORD ที่กระจังหน้านะครับพร้อมไฟสิวแบบ minimal light นะครับสามจุดนะครับในชุดกระจังหน้าแต่งเพิ่มเติมให้กับทางคุณลูกค้าเลยนะครับสิ่งที่เพิ่มเติมมาอีกในด้านหน้านะครับครอบไฟหน้านะครับคำว่า Ranger นะครับที่เพิ่มเข้ามานะครับบวกคู่มากับโคมไฟหน้าที่มาจากโรงงานนะครับเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับเป็น แอล อี ดี Performance เลยนะครับตัวนี้เป็นแสงสีขาวนะครับเปิดปิดอัตโนมัติด้วยพร้อมกับไฟ Daytime นะครับรูปแบบ C-Clamp ที่เป็นเอกลักษณ์ของทาง Next Gen ทุกรุ่นนะครับผมแล้วก็ตัว เอ็กซ์ แอล เอส เอ เนี่ยจะมีตัวไฟตัดหมอกด้านล่างด้วยนะครับคุณลูกค้าให้มาจากโรงงานเลยนะครับส่วนในชุดแต่งที่เป็นสเกิร์ตด้านล่างนะครับชุดนี้จะเป็นชุด Raptor นะครับที่ทางคุณลูกค้า request มานะครับแล้วผมก็จัดฟรีเข้าไปในโปรโมชั่นฟรีชุดแต่งให้ด้วยนะครับอ่าอันนี้ในส่วนของด้านหน้าเลยครับคุณลูกค้ามาครับเดี๋ยวไปรับชมด้านข้างกันต่อว่าตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเข้าไปบ้าง มาครับคุณลูกค้ามาดูในส่วนของด้านข้างก่อนเลยนะครับจะเห็นว่าผมมีการตกแต่งคิ้ว Raptor เข้าไปให้นะครับคุณลูกค้าความใหญ่ของคิ้ว Raptor ประมาณหนึ่งฝ่ามือนะครับหรือประมาณสิบนิ้วนั่นเองนะครับเห็นไหมครับว่าชุด part ที่ใส่เข้าไปเนี่ยมีความ smooth เรียบเนียนนะครับร่องต่างๆมีความสม่ำเสมอนะครับ เพราะว่าซัพพลายเออร์ที่เรามีการตกแต่งเข้าไปนี่คือเป็นซัพพลายเออร์ที่เป็นมืออาชีพด้วยนะครับแล้วก็อุปกรณ์ทุกอย่างมีการรับประกันด้วยนะครับแล้วก็ล้อนะครับมีการปรับเปลี่ยนนะครับเป็นล้อขนาดสิบแปดนิ้วนะครับเป็นแบรนด์ Oasis นะครับลายดอกไม้นะครับสีดำขีดแดงสวยงามมากเลยนะครับคุณลูกค้าลองดูใกล้ๆเลยครับสวยจริงๆครับคุณลูกค้าตัวนี้เป็นยาง all terrain นะครับผม รัดมากับยาง Monster นะครับ เอ ที นะครับขนาดยางอยู่ที่ สอง หก ห้า หก สิบ สิบแปด นะครับคุณลูกค้าจะสังเกตว่าดอกยางตัวยางลายนี้เองนะครับไม่ได้ว่าเป็นดอกยางหนามากนะครับเป็น เอ ที แต่ว่าให้อารมณ์แบบ racing นิดๆนะครับคุณลูกค้า นี่เลยครับบวกมากับด้านบนนะครับสกู๊ปด้านข้างก็จะเป็นคำว่าเทอร์โบนะครับซึ่งเครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้เองนะครับ ดี บี แอล XLS หก เอ ที นะครับจับคู่มากับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ Single Turbo นะครับเทอร์โบเดี่ยวให้กำลังแรงม้าสูงสุดที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้านะครับแรงบิดที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบหก speed ด้วยนะครับคุณลูกค้าอันนี้คือสิ่งที่มาจากโรงงานเลยนะครับกระจกนะครับหูช้างนะครับ สีดำพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะครับแล้วก็ปรับบานแบบไฟฟ้าด้วยนะครับคุณลูกค้าแล้วสิ่งที่มีการตกแต่งเพิ่มเติมในเจ้าคันนี้เลยนะครับ นี่ครับเป็นสติกเกอร์ลายเสือดาวนะครับอ่ายังจำข่าวก็ได้ไหมครับเสือเสือดาวเสือเสือดำใช่ไหมครับแต่ตัวนี้จะเป็นเสือแดงตัวนี้ไม่ได้ถูกกินนะครับคุณลูกค้ามาอยู่ข้างรถของคุณลูกค้านะครับผมตัวนี้ยังอยู่ดีนะครับมีชีวิตอยู่ <laughs> อันนี้คือสิ่งที่ผมแถมเข้าไปในให้กับแคมเปญพิเศษที่จัดให้กับทางคุณลูกค้าท่านนี้เลยครับผมถัดมาด้านบนครับ เอ็กซ์ แอล เอส นะครับจะไม่มีราวหลังคานะครับตัวนี้จะเป็นชุดแต่งด้วยนะครับที่ผมมีการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับให้กับทางคุณลูกค้าท่านนี้เลยนะครับกับราวหลังคาทรงสปอร์ตนะครับที่ให้มานะครับตัวเบ้ามือจับเองก็จะมีการรองเบ้ามือจับดำด้านคำว่า Ranger ด้วยนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมแถมเข้าไปในแคมเปญชุดนี้เลยนะครับถัดมาด้านหลังนิดนึงครับคุณลูกค้าไม่พูดไม่ได้เลยครับสวยงามมาก roll bar นะครับของ Outlander นะครับ จี ที นะครับทรงออฟโรดเลย แต่งสไตล์นี้ต้องมี roll bar ครับไม่มีไม่ได้เลยถือว่าไม่ครบองค์นะครับคุณลูกค้า ในส่วนของด้านท้ายล้อก็เช่นเดียวกันครับ เป็นล้อขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ all terrain ลายดอกไม้ด้วย สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ครับคุณลูกค้าแล้วก็คิ้วซุ้มล้อหลังทรง Raptor ด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูด้านท้ายกันว่าสวยงามขนาดไหนสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ ดี บี แอล เอ็กซ์ แอล เอส หก เอ ที ครับผม มาเลยครับมาดูด้านหลังกันครับคุณลูกค้าสิ่งแรกที่คุณลูกค้าจะเห็นเลยนะครับข้อไฟท้ายนะครับเป็นดำด้านนะครับคำว่า Ranger นะครับในส่วนของไฟท้ายเองนะครับก็จะเป็นหลอดแบบฮาโลเจนนะครับที่ให้มาจากโรงงานด้วยนะครับแล้วก็นี่เลยครับที่ตกแต่งเพิ่มเติมเข้าไป นะครับฝาครอบท้ายคำว่า FORD นะครับที่มีการประกบครอบเข้าไปพร้อมกับตัวหนังสือนะครับอะคริลิกคำว่า Ranger โดยปกติแล้วตรงนี้จะเป็นตัวปั๊มจมฝาท้ายนะครับไม่มีสีนะครับแต่ อันนี้คือผมแถมให้กับทางคุณลูกค้าไปพร้อมกับนี้เลยครับ กันชนท้ายนะครับที่เป็นห่วงโอเมก้าสองจุดนะครับคุณลูกค้าของ จี ที นะครับ จี ที Outlander นะครับตัวนี้เป็นทรงออฟโรดยอดนิยมเลยท่านใดที่ชอบนะครับแจ้งผมได้เลยแล้วก็ชุดแต่งเองเนี่ยมีหลาย part มากครับขอให้คุณลูกค้าแจ้งเลยผมมีรูปแบบแล้วก็ detail หลากหลายมากนะครับอย่างที่เรียนแจ้งครับว่ารถทุกคันนะครับการ custom มันเป็นศิลปะนะครับท่านใดที่สนใจในการตกแต่งนะครับดูเป็นแนวทางครับแล้วที่เหลือท่านลองดีไซน์ออกมาเลยครับหรือให้ผมช่วยดีไซน์ก็ได้นะครับผมมีรูปแบบนำเสนอให้กับทุกท่านเลยนะครับแล้วก็แคมเปญพิเศษแล้วก็ โปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับสวยงามจริงๆครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ ดี บี แอล เอ็กซ์ แอล เอส หก เอ ที ครับชุดแต่ง ออฟโรดรอบคันจัดเต็มครับคันนี้สำหรับแคมเปญพิเศษแล้วก็ชุดแต่งที่จัดยัดเข้าไปให้กับทางคุณลูกค้าท่านนี้เลยครับผม เป็นไงกันบ้างครับคุณลูกค้ากับการพาเดินดูนะครับชุดแต่งจัดเต็มนะครับออฟโรดที่ผมยัดเข้าไปให้กับทางคุณลูกค้าท่านนี้เลยครับกับชุดแต่งออฟโรดรอบคันนะครับสำหรับรุ่น ดี บี แอล นะครับ เอ็กซ์ แอล เอส หก เอ ที คันนี้เลยนะครับท่านใดอยากตกแต่งแบบนี้หรือมีดีไซน์มีรูปแบบนะครับในการ custom เป็นของตัวเองสามารถทักมาพูดคุยสอบถามกับผมได้เลยครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง นะครับ สอง หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง สาม นะครับผมเบสที่ปรึกษาการขายนะครับของ Ford ไซดาบี้เจริญนครนะครับแล้วก็ฝากช่องนะครับ YouTube ของผมไว้ด้วยนะครับช่อง Bruno Ford นะครับผมยินดีให้บริการทุกท่านครับซื้อขายกับผมนะครับตรงไปตรงมาครับลูกค้าเพราะลูกค้าทุกท่านคือญาตินะครับอันนี้คือคติการทำงานของผมเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้ามาติดตามกันครับว่าผมจะมี Next Gen นะครับรุ่นไหนมานำเสนอแล้วก็แคมเปญพิเศษพิเศษดีๆแบบไหนมานำเสนอให้กับทางคุณลูกค้าอีกยังไงฝากกดติดตามไว้ครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆและแคมเปญดีๆจากทางช่อง Bruno Ford ของผมสำหรับวันนี้ผมต้องขออนุญาตขอตัวลาครับเดี๋ยวต้องนำไปส่งแล้วลูกค้ารอแล้วครับสำหรับวันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีครับ